สวัสดีครับวันนี้ผมลายไทยเปต้านะครับกลับมาแล้วหลังจากที่หายกันไปประมาณ อาทิตย์หรือว่า2อาทิตย์ไม่รู้ครับเพราะว่าผมไปแข่งบอลมาติดภารกิจไม่ได้ มาลงคลิปเลยครับช่วงนี้ก็ เพิ่งได้กลับมาทำปลาครับก็วันนี้ก็จะพามาเพาะปลากัดกีต้านะครับจะมาเพาะกันในห้องนอนนี้นะครับห้องนอนก็จะ มาดูว่า มันจะแตกต่างกับข้างนอกไหมหรือว่า ปริมาณการได้ลูกจะน้อยกว่าตรงที่หลังห้องไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์กีตาร์ของผมนะครับ นี่ครับ ก็ สังเกตดูตัวเมียครับมีขีดตรงใต้ท้องนี่คือพร้อมมากนะครับพ่อแม่เนี่ยสมบูรณ์มากครับ ตัวผู้ของผมก็ ก่อวอร์ดครับคือสมบูรณ์ครับสมบูรณ์กันทั้งคู่ นี่ตัวเมียวิ่งเข้าหาตัวผู้เลยครับ ก็คือปลาพร้อมรัดก็จะประมาณนี้ครับตัวผู้ก็จะ นี่ครับ ก็อยู่ในช่วงที่วัยประมาณ4เดือนครับ วัย4เดือนนี่เป็นวัยที่เพาะพันธุ์ พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะนี่ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะ อันนี้เป็นกีตาร์น้ำเงินนะฮะ เจ้าตัวผู้ส่วนตัวเมียก็ เป็นคอก ลายดกอุดรนะครับก็ คอกนี้ตัวเมียก็จะจ่ายลูกได้2สีก็คือสีน้ำเงินกับ สี เขียวนะฮะก็ เริ่มตกใจนะครับพอกล้องเข้ามาใกล้กีตาร์นี่เป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะตกใจง่ายนะครับ ยังดีนะครับที่พ้องให้ตอนนี้ <laughs> ดูครับตกใจแล้วนะ ครับผมก็เดี๋ยวไป ดูบ่อเพาะพันธุ์กันเลยครับ อันนี้ก็เป็นบ่อเพาะนะครับบ่อเพาะก็จะประมาณนี้ครับก็ เป็นรังโฟมปกตินะครับรังโฟมที่ ผมพักน้ำไว้นานแล้วครับ ประมาณ2อาทิตย์ได้ครับก็คือไม่ได้ใช้เลยครับ แต่ว่าพวกพืชน้ำพวกอะไรนี่ผมเพิ่งเอามาลงครับก็คือพืชน้ำก็จะมีเท่าที่เห็นนะครับก็จะมีสาหร่ายพุงชะโดนะครับก็จะมี พลูด่างครับพลูด่างนะฮะก็จะมีพืชน้ำ2ชนิดนี้นะครับแล้วก็ มีจอกเล็กๆที่ติดมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นใบตองแห้งนะครับใบตองแห้ง มีสีเสียดด้วยครับสีเสียดนิดนึงครับสีเสียดแล้วก็ที่เห็นเหลืองๆนี่ก็คือผมหยดยาเหลืองลงไป1หยดนะครับก็เพื่อว่าอากาศในห้องนี้ของผมมันร้อนครับผมหยดลงไปเพื่อว่าที่จะ ให้พ่อปลาของผมเนี่ย มัน ไม่ป่วยนะครับในขณะที่เขา เฝ้าลูกเลี้ยงลูกหรือว่ารัดตัวเมียครับเพราะว่า เท่าที่ผมสังเกตมา2คอกมานี้ผมเอาพ่อปลาขึ้นมานี่มีอาการเครื่องติดหมดเลยครับเครื่องรีบเพราะว่า ด้วยอากาศนะครับอากาศที่สวิงขึ้นสวิงลงครับก็ ทำให้ปลามันป่วยง่ายครับก็ช่วงนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยครับ ก็ เหตุผลที่ผมเลือกใช้พลูด่างแล้วก็ ตัวสาหร่ายพูชโนนะครับ ก็คือ เป็นพืชที่ เขาจะอยู่ได้นานนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เจอแสงแดดนะครับ ก็คือดูครับผมเพาะปลาเนี่ยคือในห้องนอนเลยครับ เป็นห้องนอนเลยนะ นี่ครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับสำหรับบ่อเพาะนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพ่อแม่พันธุ์ลงมาปล่อยลงแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ปล่อยพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้วิ่งไปไหนไม่รู้เพราะว่า ตกใจครับตกใจง่ายมากครับไอ้ กีตาร์นี่ฮะ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยลายแดงลงไปนะฮะนี่ กล้องไม่โฟกัสเลยฮะนี่ฮะ ลายแดงก็จะปล่อยลงไปประมาณนี้ครับ เพื่อให้ ระยะเวลาวันสองวันนี้พ่อปลาและ แม่ปลานี่มี พอครับเดี๋ยวเยอะเกินไป มี อาหารกินนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตอนที่เขาเลี้ยงลูกหรือว่า กำลังเฝ้าไข่อยู่ก็พยายามไม่มารบกวนเขาครับเพราะกีตาร์ตกใจง่ายมากครับ บางทีวิ่งนี่ ลูกนี่ร่วงหมดเลยฮะ <laughs> ผมก็ ปิดฝาไว้นะครับ เดี๋ยว ก็ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะฮะแต่ว่าผมจะ เปิดไว้อย่างนี้นิดนึงนะนี่ครับ เพื่อให้อากาศเขาถ่ายเทนะฮะก็ ผมลืมบอกครับ ก็เวลาเพาะปลานี่ ก็ต้องจดไว้ด้วยนะครับ นี่จดตรงนี้ก็ได้ครับว่า สายนี้เราเอาอะไรเข้ากับอะไรนะฮะหรือว่า แล้วแต่ท่านสะดวกครับ ก็แต่ผมแนะนำว่าจดดีกว่าครับ เพราะว่า จะได้จำได้ครับ เวลาคอกนี้มาจากไหนมาจากไหนจะได้มีประวัติปลาให้ลูกค้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนนะฮะ ก็ผมก็ได้เขียนชื่อชุดลายดกบวกสีฟ้าไปแล้วนะครับ ก็คือผ่านไป แล้วครับประมาณ3 วัน มาดูกันว่าปลารัดไปแล้วหรือยังครับ3 วันนะฮะ แต่ว่ามันยิ่งกว่ารัดกันอีกครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกปลา ฟักเป็นตัวไปแล้วครับนี่ครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ผมยังไม่ได้เอาตัวเมียออกเลยนะครับโห ก็น่าจะเยอะอยู่ครับ อยู่ใต้วอร์ดนี่โหเยอะครับ เยอะจริงครับ เยอะจริง นี่ครับอยู่ใต้วอร์ดก็เยอะครับพอสมควรเลย ดูครับ ลูกปลานะฮะ อันนี้ ยังไม่ได้เอาตัวเมียแม่พันธุ์ออกเลยนะครับ สงสัยว่าจะวิ่งเข้ามาอยู่ด้วยกันนี่ครับ เห็น หัวตัวพ่อพันธุ์ออกมาเช็คแล้วฮะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ก็คือผมหยุดยาวสงกรานต์ไปนะครับ ก็เลยกลับบ้านไม่ได้ดูเลยครับ ก็ปล่อยไว้ครับ จริงๆก็จะ ตัวเมียออกตั้งแต่ วันที่ เขารัดกันเสร็จแล้วผมรู้ว่าเขาต้องรัดกันเสร็จภายในวันสองวันครับ เพราะว่า สมบูรณ์มากครับ ลูกปลาก็แข็งแรงมากครับ ลูกปลา ดูครับผมจะซูมให้ดูลูกปลานะครับ ดูยากมากครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับลูกปลา ส่วนพ่อแม่เขาอยู่ล่างตรงนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เขาไม่กินลูกแน่นอนครับ ก็ เดี๋ยวเขาก็ช่วยกันเลี้ยงลูกครับ แต่ว่าก็ต้องระวังครับ เรื่องอาหารหลายๆอย่าง อย่าให้เขาอดครับ ต่อไปนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาให้อาหารมื้อแรกลูกปลากันครับ เพราะว่าลูกปลาเริ่มลอยน้ำได้แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ตอนนี้ลูกปลาก็อายุได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ 5 วันแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ตัวโตขึ้นมานิดนึงนะ ก็คือผมให้ลายแดงไป ก็อยู่ตรงนี้ครับ ลายแดงมาออกกันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขามาเล่นไฟนะครับ ลูกปลาก็อยู่บนผิวน้ำ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ นี่เห็นกันไหมครับ ลูกปลา ก็อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับ ก็จะตัวประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็มีร่วงไปบ้างครับ ร่วงไปก็เยอะอยู่ครับ เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อน และผมเพาะในห้องนะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็เป็นลูกปลาของผมนะ แต่ก็พวกที่รอดก็คือแข็งแรงมากนะครับ ดูครับ ครับ มาดูแก๊งนี้กันครับ นี่ถือว่าเติบโตได้ก็ตามวัยครับ เพราะว่าไม่ได้ตัวเล็กเกินไปหรือว่าไม่ได้ใหญ่เกินไปด้วยครับ นี่รอยก็เดี๋ยวพ่อออกไปนะครับ พ่อแม่ผมก็ออกไปหมดแล้ว ก็ฟอร์ดก็หายไปแล้วครับ เพราะว่าผมเปิดพัดลมครับ มันทำให้วอร์ดเราแตก วอร์ดของพ่อปลาแตกครับ นี่ครับลูกปลา เหมือนจะไม่เยอะแต่ก็เยอะอยู่นะครับ ต้องเคาะดู ส่วนมากจะมาออกันอยู่ฝั่งนี้ครับลูกปลาไม่วิ่งให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวพอเข้าตัวกว่านี้สักเดือน2เดือนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับคอกปลากัดกีต้าน้ำเงินลายดกบวกสีฟ้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์หรือว่าติดตามครับ ขอบคุณครับ